ครับ มาดูบัวแดง วันนี้บัวแดงอายุสิบวัน ก็ยาวแล้ว ยาวพอสมควร เข้าวันที่สิบปลูกเมื่อวันที่หนึ่งตุลา ที่หนึ่ง ทั้งที่สอง ทั้งที่สาม ทั้งที่สี่ไม่ค่อยเกิดเกิดน้อย ทั้งที่ห้า หก ก็ยาวพอสมควร ไอตัวนี้อันหนึ่ง เจ็ดถัง ก็ติดตามรอดู ได้สิบวันแล้ว ก็สวยงาม ยาว รอดูครบสิบห้าวัน ยาวแค่ไหนตอนนี้เรามาเปลี่ยนน้ำ ตักเศษออก อีกห้าวันก็น่าจะได้กินครับผม รอติดตามชมตอนต่อไป